สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มีพี่น้องหลายคนเนาะค่ะถามยายว่า คุณยายได้กรีดยางเปลือกที่สองแล้วไปมันออกบ่เนาะค่ะ ยายก็เลยเอามาให้พี่น้องเบิ่งค่ะยางที่พี่น้องเห็นอยู่นี่คือยางอายุ ยี่สิบแปด ปีนี่ล่ะค่ะ ปลูกปี สี่สิบเนาะค่ะยางแปลงนี้ มีน้ำซ้ำเคยถือไฟไหม้มาก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ฝั่งที่ยายกรีดคือหน้าที่สองของเปลือกที่สองเนาะค่ะ และอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเปลือกที่สามค่ะพี่น้อง อ่ายายเอาไม้พี่น้องเบิ่งก็คืออยากให้พี่น้องเห็นความหนาของเปลือกยางเนาะค่ะ ว่าเปลือกสองมันก็สามารถหนาได้แบบนี้แหละค่ะ การที่เปลือกยางหนาก็หมายถึงว่ามีท่อน้ำยางหลายเนาะค่ะพี่น้อง ท่อน้ำยางหลายแล้วเวลาเฮากรีดเอ่อกรีดถึกท่อน้ำยางหลายมันก็ออกหลายแบบนี้แหละค่ะ ขนาดเพิ่งเปิดหน้า หนึ่งจุดแปด ก็ได้กลายครึ่งพู้นล่ะค่ะพี่น้อง แล้วคือจั่งต้นนี้เนาะค่ะแต่ก่อนก็ใช้ถ้วยสองลิตรพอเปลี่ยนหน้าเทิงก็เป็น หนึ่งจุดแปด แล้วพอลงมาอ่าก็เป็นสองลิตรคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้ยายก็มาเปลี่ยนจาก หนึ่งจุดแปด เป็นสองลิตรเนาะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ หนึ่งจุดแปด ยายว่ามันใหญ่โพดยายก็เลยเอาถ้วยสองลิตรมาใส่เนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะเอาถ้วยสองลิตรมาใส่ก็ออกประมาณนี้ล่ะค่ะ ก็ถือว่าเป็นยางที่ออกดีอยู่เนาะค่ะแล้วเป็นหยังยายคือกรีดยางหนายาวเพราะว่าตอนที่ยายเปิดกรีดหน้ายางอายุหกปีเนาะค่ะพี่น้อง หกปีหน้ายางก็แค่คืบกว่าน้อยๆเนาะค่ะ แต่ว่าบำรุงไปบำรุงมามันก็ใหญ่แล้วก็หนายาวๆแบบที่คือจั่งพี่น้องเห็นนี่ล่ะค่ะ ยายคิดว่าการบำรุงยางมันสำคัญที่สุดเนาะค่ะถ้าผู้ใดอยากได้ผลผลิตในระยะยาวเนาะค่ะพี่น้อง อ่ายางนี่ยายคิดว่ามันอายุ หลายเท่าใดแฮ่งมีตั้งแต่น้ำยางค่ะที่ไหลออกมาเนาะค่ะ กวนก็ง่ายๆแล้วก็เวลาเราแกะออกก็แห้งๆเนาะค่ะบ่บ่มีน้ำเลี้ยงหลายคือจั่งยางที่อายุน้อยเนาะค่ะ ความหนักนี่บ่ต้องเว้าถึงเนาะค่ะ หนักแล้วก็แน่นคักเนาะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะแต่ละถ้วยแต่ละก้อน ก็ถือว่าเอ่อคุ้มค่าเนาะค่ะอยู่มาจนยี่สิบกว่าปีแล้วเบิ่งเอาโลดแต่ละก้อนใหญ่โตมโหฬารเนาะค่ะพี่น้อง นี่เป็นยางซี่มีดเนาะค่ะที่พี่น้องเห็นนี่ก็ขอบคุณหลายๆที่รับชมด้วยจ้า คลิปหน้าพ้อ